ข้าพเจ้าผู้สืบพิจัยด้ตั้งนาให้พักเลยรัฐบาลเล่าเข้าวมพิธีมอบัดยาวัคซีนในครั้งนี้มูนิธทีมงานของาวกเฮาจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศการหับวัคซีนกัดพยาธิโควิด -19 จากรัฐบาลโซปจีนที่สนามบินสากลวัตไตน,นครหลวงจันทซึ่งว่าบรรยากาศการหับวัคซีนนั้นจะเป็นน่ายไรเขาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย ปโปลาวได้หักวัคซีนกันพยาธิโควิด -19 จากรัฐบาลโปจีนตืมอีก1,900,000โดสเป็นวัคซีนซินิซีโนฟาร์มเพื่อสมทบใส่กับวัคซีนที่โปจีนส่วยเหลือในระยะผ่านมาพร้อมทั้งสมทบกับวัคซีนที่ได้หักจากสากลอื่นๆเพื่อจะส่วยให้สปโปลาวบรรลุคาดหมายซักวัคซีนให้ประชากรนทั่วประเทศให้ได้50เซลลห้อยขึ้นไปในปี2021 เพื่อต้านและสะกัดกั้นการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 ในสปเปลาวพร้อมนั้นก็จะเป็นพื้นฐานอันสำคัญให้แก่การเปิดประเทศในเงินไขหับประกันได้ชีวิตของประชาชนบ่ให้มีการสูญเสียกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้มีการฟื้นตัวและพัฒนาใส่ตัวนาพาะเจ้าผู้สึกดีใจเได้ตั้งนาให้พักเลรัฐบาลเล่าเข้าวมพิธีมอพาธ ยาวัคซีนพร้อมหนวยอุปกรณ์การสักยาที่รัฐบาลจีนมอให้ประชาชนลาวในครั้งนี้เข้าวห่วมพิธีมอบหับโดยทานพันคำวิภาวันนายกรัฐมนตรีห่งสปโปลาวและทานเจียงใจตุงเอกอักษรสทูตวิสามันภูมิอำนาจเต็มแห่งสซโปจีนพร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องของทั้งสองฝ่ายเข้าวห่วม ที่ผ่านไปนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศการหับวัคซีนกันพันยัโควิด -19 จากรัฐบาลโซโปวจีนซึ่งเป็นวัคซีนชนิดซีโนฟาร์มจำนวน1ล้าน9แสนโดสการมอมหับวัคซีนครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือลาจากรัฐบาลโซโปวจีนซึ่งจะเห็นให้โซโปวปะลาวของพวกเฮานั้นบรรลุเป้าหมายการซักวัคซีนกันพันยัโควิด -19 ให้ได้หลายกว่า50ส่วนห้อยในปี2 0 2 1นี้